ไม่ต้องกลัวลูก เราเป็นชะนีเราต้อง เป็นชะนีที่แกร่งกล้าและอยู่ในโลกที่โหดร้ายแบบนี้ให้ได้ต้องทนอยู่ให้ได้
สวยแล้วอดทนใช่ไหมคะ
ใช่
ไม่จริงพี่แฟนคลับเขารักเอฟเท่ากันทุกๆคน
ใช่ไหมใช่ไหม เมื่อกี้ไม่ต้องรู้ว่าเราคบกันแบบไหน
ค่ะ
แต่ถ้าอยู่กับพี่จะรู้จริง
จริงเหรอฮะ
อะไรนะ
จริงเหรอครับ
จะลองไหมล่ะ อิจฉาฉันละเต้ อ่ะนะเดี๋ยวพูดคุยกันหน่อยแล้วกันนะครับจะถามความรู้สึกของน้องแอนก่อน
ค่ะ
ครั้งนี้เป็นมินิคอนเสิร์ตครั้งแรก
ใช่
รู้สึกยังไงบ้างครับ
ก็ตื่นเต้นมากค่ะแล้วก็ดีใจมากๆเลยแล้วก็ขอบคุณทุกๆคนนะคะที่มาให้กำลังใจกับพวกเราเยอะกันขนาดนี้ค่ะก็ยังไงก็อยากให้มีมินิคอนหรือว่าอาจจะเป็นแบบว่าจัมโบ้คอนก็ได้ค่ะแบบเยอะๆเรื่อยๆตลอดไปนะคะก็ยังไงก็ฝากพวกเราด้วยนะคะ12เลย12คนเลยค่ะ12คนเลย
อ๋อใช่ใช่
ครับ
ฮะ
เต๋าแล้วครับ
ก็รู้สึกดีใจมากๆนะครับผมที่ ออกจากบ้านแล้วก็มีมินิคอนเสิร์ตด้วยเป็นของพวกเราเองนะครับผมทั้งสองคนก็ต้องขอขอบคุณ ผู้จัดด้วยนะครับผมที่เมตตาพวกเรานะครับผมนะครับแล้วก็
ค่ะ
ขอบคุณเช่นกันครับคุณจัดที่เลือกผม
ขอบคุณมากครับผม ขอบคุณแฟนคลับด้วยนะครับผม
ช่วงนี้น้ำท่วม
ฮะ
ว่างๆก็จ้างกันได้อีก
ใช่ครับผม
บ้านน้ำท่วมไหม
แต่ท่วมท่วมท่วมก็ได้ค่ะท่วม
ท่วมเหรอคะจะได้มีงานใช่ไหมบ้านจริงๆบ้านได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมกันนี้ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ไม่ครับผม
ไม่ครับ
จริงๆไม่ได้
<laughs>
รับผลกระทบอะแต่ว่า
ได้รับผลกระทบ
ไม่ได้รับค่ะแต่ว่าก็ ก็คืออยากท่วมด้วยค่ะไม่ใช่
อยากท่วมด้วย
ก็เดี๋ยวไปอินเทรนด์
ก็เรียกว่าแชร์กันไป
แชร์กันไปค่ะ
นะครับอยากจะพูดอะไรถึง คนที่ประสบปัญหาน้ำท่วมไหมครับอยากให้กำลังใจอะไรไหม
ค่ะก็อยากให้กำลังใจทุกๆคนนะคะอยาก
เชื่อว่าเนาะมีหลายคนในนี้
ค่ะเชื่อว่าหลายๆคนในนี้ก็อาจจะประสบปัญหาน้ำท่วมนะคะก็อยากให้กำลังใจนะคะแล้วก็อยากให้พี่เต๋าเป็นรางวัลกับทุกคนไม่ใช่
ผมยินดีครับผม
ค่ะ
เฮ้ย
ก็จะบอกว่าให้สู้ๆนะ
อ๋อเหรอ
ถามฉันก่อนว่าฉันให้หรือเปล่า
คะ นี่ต้องถามพี่คชาหรือเปล่า
ไม่เป็นไร
เสียดายมันไม่ได้อยู่ในกลุ่มเดียวกัน ไม่งั้นฉันจะขึ้นมาคู่เลย ขึ้นมาคู่เลยนะครับเดี๋ยวช่วงนี้เรามีเกมมาเล่นนิดนึง
อ่า
เราจะมี การจับรางวัลนะครับโดยรางวัลก็คือเป็นตุ๊กตาตัวนี้